สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2566 นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ใหม่นะที่เชื่อว่าค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็อาจจะสร้างผลกระทบกับพอร์ตการลงทุนของเรานะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยหลังจากที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสงครามเกิดขึ้นระหว่างตัวอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะในช่วงหลังที่เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตพาไปดูสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับมีการประกาศอะไรไปบ้างนะในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าก็มีการประกาศข้อมูลเกี่ยวกับภาคตลาดแรงงานของทางสหรัฐนะครับโดยที่ตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับหรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยออกมาอยู่ที่ 336K ซึ่งมากกว่าครั้งก่อนและก็มากกว่าคาดการณ์นะครับในขณะที่รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยออกมาไม่น่าเกลียดนะครับออกมาเท่าครั้งก่อนแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยออกมาเท่าเดิมนะครับถึงแม้ว่ามันจะ ผิดคาดไปนิดเดียวนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วดูเหมือนว่าตลาดนะครับจะมุ่งเน้นไปที่ตัวเลข Non-Farm ที่ออกมาดีมากกว่านั่นเองนะครับก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวร่วงลงทำ new low นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ 1,810 นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับราคาก็ดีกลับสลับขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเองก็อาจจะเป็นสัญญาณนะครับว่าราคาทองคำอาจจะขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอาจจะขึ้นไป 1,900 2,000 เลยนะครับผมแนะนำว่าให้เราค่อยๆดูเป็น step เป็น step ไปนะครับเพราะว่ายังคงมีปัจจัยที่ส่งผลกับราคาทองคำอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับรวมถึงตัว dollar index เองก็ยังคงไม่หยุดไม่หย่อนที่จะทำตัวขึ้นต่อนะครับเพราะว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยหรือว่า up trend เนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นั่นเองนะครับส่วนในสัปดาห์นี้นะครับข่าวที่น่าสนใจวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปที่ วันพุธเลยนะครับจันทร์กับอังคารนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับวันพุธเนี่ย จะมีตัวเลข CPI ของเยอรมนีนะครับมี PPI ของทางสหรัฐนะครับแล้วก็ PPI ในครั้งนี้นะครับคาดการณ์เอาไว้นะว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะลดลงนะครับเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะซึ่งถ้าเกิดว่ามันออกมาหน้านี้นะครับเงินเฟ้อลดว่าอาจจะทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้นะครับเพราะว่า คนก็อาจจะมองว่าโอเคเฟดจะไม่ได้เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยอะไรมากมายนักนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เอาไว้เทรดกันได้นะส่วนวันพฤหัสบดีนะครับนะตั้งแต่ช่วงกลางคืนเลยก็คือค่ำของวันพุธ ตี 4ของวันพฤหัสบดีเลยตี 1นะครับก็จะมีการรายงานการประชุม FOMC นะครับซึ่งจะเป็นการประชุมของครั้งที่ผ่านมาแต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรมากมายนักนะครับไม่ได้มีผลกระทบหรือว่าสัญญาณเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าการชะลอการลดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรนักนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายโมงจะมี GDP ของทางสหราชอาณาจักรนะครับที่ตอนนี้คาดการณ์ออกมาว่า GDP จะดีขึ้นนะครับถ้าออกมาดีขึ้นนะปอนด์ก็มีโอกาสแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆนั่นเองนะครับส่วนช่วงทุ่มครึ่งวันพฤหัสนะครับน่าจะเป็นวันที่ข่าวเยอะที่สุดแล้วนะครับจะมีการประกาศตัวเลข CPI นะครับหรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่ง คาดการณ์ออกมาว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะลดลงนะครับจาก 3.7 เหลือ 3.6% คล้ายคลึงกับ PPI นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่า CPI ออกมาน้อยลงนะครับ US ดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าลงระยะสั้นๆนะครับรวมถึงตัวเลขจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกด้วยนะครับก็ช่วงทุ่มครึ่งเหมือนกันเลยนะส่วนในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ข่าวหลักๆก็ไม่มีอะไรมากมายนักนะครับคาดว่าน่าจะ เป็นการเทรดตามเทคนิคก็ระมัดระวังการพุ่งขึ้นหรือว่าการโดนตบลงของราคาด้วยนะครับอันนี้เป็นข่าวในตารางนะครับที่เราจะต้องระมัดระวังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงประเด็นที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับเช้านี้นะครับราคาทองคำปรับตัวกระโดดเปิด Gap ขึ้นมาประมาณ20 เหรียญนะครับ20 เหรียญจากราคาประมาณ 1,832 ถึง 1,855 นะครับประมาณ 20 กว่าเหรียญก็หลักๆแล้วนะครับ มีโอกาสนะที่จะมาจาก ชนวนเหตุนะครับของ อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับที่เขาได้มีการรบกันนะครับ ในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับซึ่ง ต้นเหตุผมต้องบอกว่า สงครามครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยที่ปัญหามันมีมาเรื่อยๆนะครับมันมีมาหลายสิบปีหลายร้อยปีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงมีผลเหลือเกินนะครับ ต้องบอกว่า ในครั้งนี้นะครับปาเลสไตน์หรือว่ากลุ่มฮามาสนะครับซึ่งเป็นกลุ่มกองกำลังของปาเลสไตน์เนี่ยได้มีการบุกเข้าโจมตีอิสราเอลนะครับแล้วก็อิสราเอลเนี่ยได้มีการตอบโต้ด้วยการยิง จรวดยิงขีปนาวุธอะไรก็ตามเข้าตอบโต้ไปที่ฉนวนกาซานะครับซึ่ง มันเป็นการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับแน่นอนว่ามันอาจจะ มีความร้ายแรงในระดับหนึ่งนะครับแต่มันจะไม่ร้ายแรงมากเลยถ้าเกิดว่าประเทศอื่นๆนะครับไม่ได้ ยื่นมือเข้าไปช่วยนะครับหรือว่าแสดงตนว่าฉันอยู่ข้างนี้นะฉันอยู่ข้างนี้นะนะครับตัวอย่างเช่นนะครับสำหรับในฝั่งของ ปาเลสไตน์เนี่ยแน่นอนหลักๆเลยก็จะมีอิหร่านนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่รวมถึงรัสเซียด้วยซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เช่นกันนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ยังมีประเด็นกับยูเครนกับสหภาพยุโรปกับอเมริกาเนี่ยยังไม่จบเลยนะครับก็ได้ออกมา แสดงจุดยืนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ข้างกลุ่มฮามาสนะครับของปาเลสไตน์ส่วนสหรัฐนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าอังกฤษด้วยนะครับแต่อังกฤษอาจจะยังไม่ได้ แสดงตัว 100% นะครับแต่ที่แน่ๆสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาประณามการ โจมตีของกลุ่มจากปาเลสไตน์นะครับแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าแสดงจุดยืนนะครับว่าฉันเนี่ยคือพวกของอิสราเอลนะครับก็จะให้การ support สนับสนุนอิสราเอลนะครับแน่นอนมันก็เลยเกิดเป็นความกังวลใจนะครับของเหล่าเทรดเดอร์นะครับของตลาดต่างๆเนี่ยอาจจะมีการช็อกบ้างเอ้ยทำไมถึงจะต้องเลือกข้างกันขนาดนี้นะครับและแน่นอนว่าเราเคยมีบทเรียนจากประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับก็คือสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับที่ทำให้ราคาทองคำมันปรับตัวสูงขึ้นขนาดนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอย่าเพิ่ง ตระหนกตกใจจนเกินไปนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงเท่ากับรัสเซียกับยูเครนนะครับเพราะว่าประเทศ2ประเทศนี้มันไม่ได้เพิ่งมาทะเลาะกันนะครับเขาทะเลาะกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีมาตรการอะไรที่มันสามารถประนีประนอมกันได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำที่มันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยชะลอกำลังในฝั่งขาขึ้นได้นั่นเองนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีราคาน้ำมันอีกนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ 3-4% ในเช้าวันนี้นะครับที่กระโดดเปิด gap มาเลยก็ให้ทุกคนระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับในบางครั้งราคาอาจจะลงมาปิด gap ได้นะครับแต่ในท้ายที่สุดนะครับ ผมก็ยังคงมองว่าถ้าเกิดว่าลงมาปิด gap เนี่ย สิ่งที่เราควรทำคือเราควรรอให้เขาลงมาปิดและหาจังหวะซื้อขึ้นไป long ขึ้นไปหรือว่า buy ขึ้นไปน่าจะปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่าสงครามยังคงไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู US ดอลลาร์กันบ้างนะครับสำหรับดัชนี US Index นะครับตอนนี้ภาพรวมขาขึ้นยังคงแข็งแกร่งนะครับถึงแม้ว่าจะมี สงครามเข้ามานะครับแต่เราอย่าลืมว่าสงครามนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับเราอาจจะเห็นทองขึ้น US ขึ้นก็ได้นะครับยังไงอย่าเพิ่งโดนหลอกนะครับรอว่าถ้าเกิดว่า US Index เนี่ยหลุด trend line นี้เมื่อไหร่นะครับขาลงค่อยมีลุ้นนะครับตอนนี้ยังคงมีลุ้นไม่ได้นะครับสำหรับดอลลาร์ Index นะส่วนราคาทองคำนะครับจุดที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าชัวร์ๆก็ผมแนะนำโซนระหว่างประมาณ 1,833 ถึง 1,825 นะครับก็จะเป็นโซนของการลงมาปิดช่องว่างหรือ gap นะครับรวมถึงการลงมา test ในจุดที่หลุดไปด้วยนะครับในปริมาณเส้นสีน้ำเงินนะครับส่วน stop loss เนี่ยหรือว่าแนวรับอีกอันก็อยู่ที่ 1,810 นะครับ แนวต้านถัดไปนะครับผมอนุญาตให้ที่ 1,861 นะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็อีกที่หนึ่งเลยคือ 1,884 อันนี้เป็นภาพกว้างในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวในแต่ละวันเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าราคามีโอกาสวิ่งได้ประมาณไหนนะส่วนราคาน้ำมันนะครับแน่นอนปิด กระโดดเปิด gap เหมือนกันนะครับสำหรับราคาที่น่าสนใจเป็นแนวรับอยู่ที่ 81.715 และ 78.595 สำหรับ WTI นะครับส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 87.00 และ 92.285 นั่นเองนะครับยังไงก็ติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องของสงครามและตัวเลขอื่นๆอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเกิดว่าสงครามมันไม่มีอะไรแล้วนะครับตลาดไม่เล่นข่าวนี้แล้วเราอาจจะต้องกลับมาธีมของสหรัฐนะธีมในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเรื่องของเงินเฟ้อเช่นเดิมนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอทุกคนเทรดอย่างระมัดระวังแล้วก็ใจเย็นขอทุกคนโชคดีมีกำไรครับ